ทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพ็ชรา เตชะกัมพุช ทันตแพทย์ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวบรวมทุกเรื่องราวชีวิต สู่ข้อคิดการทำงาน จากประสบการณ์ สู่ประวัติศาสตร์ทางทันตกรรมระดับประเทศ สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยมากกว่า เก้าสิบ ปี เล่าเรื่องราวจากชีวิตจริง เสียงจริง ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ใน กาลครั้งหนึ่ง คุณหมอเล่าว่า
คุณหมอครับ คุณหมอเคยพูดเรื่องลูกกำนัน จริงๆมันเป็นมาอย่างไรเหรอครับ เรื่องลูกกำนันกับในหลวง
ค่ะคือคือวันหนึ่งเราไปออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานที่อำเภอป่าที่ตำบลป่าเด็ง ที่ที่หัวหินนะครับแล้วหลังจากที่ ทำ เราออกหน่วยจบเราก็บอกกับทางทางทางหมอสงครามว่าจะขอพา พา ทันตแพทย์ที่ไปออกหน่วยเนี่ยเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแต่ขอเฝ้า ไม่ได้ทำหนังสือนะขอเฝ้าโดยขอรู้ว่าเย็นๆเนี่ยท่านประมาณห้าโมงนั้นท่านจะเสด็จทรง ทรงออกกำลังกายจะขอตั้งแถวแล้วรับท่านเท่านั้นเองให้ท่านเสด็จผ่านเท่านั้นแต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย พอท่านทรงทราบเข้าท่านก็บอกว่าไม่ไม่ต้องให้เขา ให้เลี้ยงน้ำชาเขาพวกนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปพบขอพบกับแขกคนอื่นก่อนตอนนั้นทูตจีนไปเฝ้าท่านท่านขอคนอื่นก่อนปรากฏว่าเราก็ได้นั่งเฝ้า ใน เสร็จธุระแล้วท่านก็ลงมามาพบกับทันตแพทย์ โดยโดยไม่ได้เตรียมการหมอก็ไม่รู้จะทูลอะไร มาถึงท่านเสด็จมาถึงก็ทูลว่าวันนี้ไปออกหน่วยที่อำเภอป่าที่ตำบลป่าเด็ง ก็มีมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยมา มานั่งทำฟันก็เขาบอกก่อนจะทำเขาก็บอกว่า หมออย่าทำผมเจ็บนะผมนั้นมันลูกกำนันนะ
คุณหมอเป็นคนทูลท่านเลยนะครับ
เป็นคนทูลท่าน
แล้วเรื่องนี้คือตอนไปออกหน่วยนี่มีคนเข้ามาเล่าให้คุณหมอฟังอีกที
ไม่ไม่ได้เล่าเห็นตัวจริงอ่ะ
เห็นตัวจริง
อันเด็กมามาถึงต้องให้เราตรวจก่อนเพียงแต่ว่าที่เล่าว่าเฝ้าพระเจ้าอยู่นะจะได้
มาถึงเด็กเขาบอกกับคุณหมอเลยเลยครับ
บอกหมอแล้วหมอก็ทูล เขาบอกก็ไม่รู้จะเล่าอะไรไม่รู้จะพูดอะไรเตรียมตัวไม่ทัน
โอ้โห เป็นการเปิด เปิดประเด็นที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
ก็เลยบอกบอกว่าเขามาบอกบอกว่าหมออย่าทำผมเจ็บนะผมลูกกำนันก็เลยทูลท่านบอก ดูสิเพคะเพียงแต่ลูกกำนันยังทำใหญ่ขนาดนี้ท่านก็บอกแล้วทำก็เจ็บหรือเปล่าท่านไม่ตอบท่านไม่ตอบหมอนะว่าเขาเป็นยังไงท่านบอกแล้วทำก็เจ็บหรือเปล่าก็บอกไม่ก็เขาก็ไม่พูดว่าอะไรนะเพคะแล้วท่านก็พูดเรื่องอื่นต่อท่านก็เล่าเรื่องทูตจีนมาพบยังไงยังไงเท่าเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เสร็จแล้วท่านก็บอกวันหนึ่งเนี่ยหมออรุณีไปด้วยรักษาคลองรากฟันอันอันของรากฟันอาจารย์หมอนีไปด้วยท่านก็บอกวันหนึ่งเนี่ยหมออรุณีมา มาถอนมารักษาคลองรากฟันเรา ไอ้ไอ้ซีนั้นน่ะ
<laughs> สี
ไอ้ซีนั้นน่ะบอกว่า เขาก็รักษาคลองรากฟันเขาก็ดึงเส้นประสาทออกดึงเท่าไหร่เขาก็บอกเราก็ยังเจ็บอยู่เขาก็บอกไม่น่าเจ็บแล้วนะเพคะเพราะว่าดึงออกหมดแล้วเขาเลยเสร็จแล้วเขาก็แยงไปแยงมาท่านก็ทำมือให้ให้พวกพวกทันตแพทย์ที่ที่ไปเฝ้าดูทำทำมือทำมาแล้วท่านก็บอกในที่สุดเขาก็ดึงมาไอ้เส้นประสาทมันยังเต้นดุกดิกอยู่เลยเราเราเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บนะแต่เราไม่กล้าพูดเราเพราะว่าเราไม่ใช่ลูกกำนัน
โอ้โห จริงๆผมว่า
เราเราไปพวกนี้ก็เฮลั่นมาถ่ายทอดเป็นออกทีวีด้วยนะ
อ้าว เรื่องเรื่องที่ว่าเราไม่ใช่ลูกกำนันนี่ถ่ายทอดลงทีวีเลยเหรอครับ
ตาม เอาลงทีวีแต่ไม่ได้มีคำพูดไปก็ถ่ายทอดว่าเราไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ โอ้โห อันนี้ยืนยันเลยนะครับว่าท่านนี่หนึ่งทรงมีพระอารมณ์ขันมาก
ใช่
สองท่านมีไหวพริบมากเลยนะครับ
แล้วมีไหวพริบที่จะโต้ตอบจังเลย
คุณหมอแค่เปิดประเด็นนิดเดียวว่าหมออย่าทำเจ็บนะ ผมเป็นลูกกำนันนะ
อืม
แล้วท่านก็มา โอ้ ตอนนั้นเราเจ็บแต่เราไม่กล้าพูด
คือหมอก็ไม่ได้เตรียมตัวปกติจะเฝ้าพระเจ้าอยู่ต้องเตรียมว่าจะพูดว่าอะไรจะใช้คำพูดว่ายังไงวันนั้นไม่ได้เตรียมตัวตามเลยสิ
เออจริงๆต้องเตรียมตัวก่อนเลยครับคุณหมอ
จริงๆต้องเตรียมตัวแล้ววันนั้นเราคิดว่าเราจะยืนเฝ้าผ่านตั้งตั้งแถวเท่านั้นเองแต่ท่านท่านทรงพระกรุณาท่านก็บอกบอกคนคน
อ๋อ อ๋อ
คุณก็ก็ชื่อ บอกว่า ไม่ต้องให้เขายืนรอเราหรอกเรา
อ่าทรงเลี้ยงน้ำชาเลย
เลี้ยงน้ำชาแล้วเดี๋ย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 วเราจะเข้าไปพบเขา
โอ้แสดงว่าท่านมีพระเมตตากับทีมเอ่อคณะทันตแพทย์ที่ไปออกหน่วยมากเลยนะครับ
ก็เลยได้เฝ้า ก็จะมีรูป รูปกำลังเฝ้า
อ๋อ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ ผมฟังเรื่องนี้ผมรู้สึกประทับใจว่าหนึ่งท่านทรงมีพระอารมณ์ขันมากสองท่านทรงมีไหวพริบมากเลย
ไหวพริบไหวพริบ
เรียกว่ายกประเด็นนี้ขึ้นมาทันที
ใช่
คนหัวเราะกันกากเลยนะครับ
คนหัวเราะกันใหญ่ นั่งก็ท่านก็ทำท่าอยู่อย่างนี้แล้วบอกว่า เราเราเจ็บเจ็บเจ็บแต่เราไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะเราไม่ใช่ลูกกำนัน
แล้วที่บอกว่ารากรากฟันที่ดึงออกมามันยังกระดิกกระดิกอยู่เลยเหรอครับ
ยังยังเนี่ยดึงออกมาท่านบอกเขาก็ทำมือไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในที่นั้นด้วยก็เลยไม่ทราบ
เออ
เราท่านก็ทำบนหมอรุ่นีเขาก็ดึงมายังเรายังเห็นมันดุกดิกดุกดิกอยู่เลย
เป็นบุญของเอ่อคณะทันตแพทย์ที่ไปออกหน่วยในครั้งนั้นนะครับ ก็คือหนึ่งได้เข้าเฝ้าสองได้เห็นไหวพริบของในหลวงนะครับโอ้โหแล้วก็เห็นพระอารมณ์ขันของท่าน
อ่า อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องลูกกำนันนี่ก็ยืนยันนะครับว่าหลายๆเหตุการณ์นะครับ
แล้ว
ถ้าเกิดเรามีอารมณ์ขัน เรื่องใหญ่มันก็กลายเป็นเรื่องเล็ก นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราก้าวข้ามไปได้อย่างไม่ไม่ยากลำบากจนเกินไป ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ เรื่องลูกกำนัน สวัสดีครับ